ซ้อคะเห็นประเด็นเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ไหมคะ
ค่ะ
พอดีว่าลูกค้าเราเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าของร้านเราเนี่ยจะเป็นเหมือนประเด็นของเขาไหม
ค่ะก่อนอื่นนะก่อนที่ซอจะบอกสำหรับข่าวเมื่อเช้าที่เป็นประเด็นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะเคสของเคสเนี้ยนะคะก็มีอยู่ว่า เขาเอาสั่งทำงานชิ้นหนึ่งแล้วกันนะคะแล้วก็ไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองมานะคะทางร้านแจ้งว่า90แต่ว่าพอไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองมาของเขามาได้ 75% แล้วก็มีส่วนต่างมีค่าแรงอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งเขาต้องบอกเลยนะว่าประเด็นแบบนี้จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกนะสำหรับ วงการงานเลี่ยมต่างๆนะคะก็เกิดขึ้นมาทุกปีที่เป็นประเด็นขึ้นมาใหญ่ๆโตๆนะคะส่วนในคำถามที่ลูกค้าถามว่าของร้านเราเป็นแบบนั้นไหม ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองตามความเข้าใจของลูกค้านะคะทำชิ้นงานออกมาถ้าทางร้านแจ้งไป 90% เนี่ยหมายความว่าลูกค้ามีความคาดหวังว่าจะต้องได้ชิ้นงานนั้นน่ะ 90% จริงๆนั่นหมายความว่าชิ้นงานที่ลูกค้าเอาไปสุ่มเช็คเองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องเป็น 90 จริงๆนะคะ เดี๋ยวซอจะให้ดูตัวอย่างอย่างชิ้นงานนี้หนูเอาขึ้นมาโชว์นะคะชิ้นงานของลูกค้านะคะทำเป็นกรอบพระใบเนี้ยนะคะนะ1ใบนะคะไม่ว่าจะผลงานเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะ ก็จะต้องมีใบ cer นะคะพร้อมชิ้นงานแบบนี้ให้ลูกค้าเห็นไม่ว่าลูกค้าจะไปสุ่มเช็คที่ไหนก็จะได้ 90% นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในวงการงานเลี่ยมนะคะก็จะมีหลักในการคำนวณหรือว่าคิด ตังลูกค้าที่แตกต่างกันโดยสมัยโบราณโบราณเนี่ยเขาก็จะเรียกกรอบ 90 เป็น กรอบ ทองแบบรวมๆโดยเปอร์เซ็นต์ทองส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 75-80% นะคะแต่ที่ร้านของเราเนี่ยทำ 90% เนี่ยนะคะก็คือหมายถึงลูกค้าต้องได้ 90% จริงๆส่วนหลักในการคิดตังค์อันนี้มันแล้วแต่แต่ละร้านสิ่งที่ลูกค้าจะต้องรับทราบเลยก็คือ ร้านทำกี่เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าต้องได้เปอร์เซ็นต์ตามนั้นส่วนในเรื่องของค่าซีหรือค่าส่วนต่างหรือค่าแรงอันเนี้ยลูกค้าจะต้องเป็นคนไปคุยกับทางร้านว่าแต่ละร้านเขามีหลักในการคิดอย่างไรซึ่งบางร้านเนี่ยทำ 90% เนี่ยนะคะ ซึ่งบางเจ้านะคะทำ 90% จริงๆอ่ะแต่ว่าเขาก็จะมีหลักในการคำนวณสูตรคิดที่แตกต่างกันอันเนี้ยมันก็จะต้องเป็นการตกลงหรือความเข้าใจระหว่างลูกค้ากับร้านซึ่งโดยส่วนใหญ่นะที่ซอเจอนะเขาจะทำแบบ 90 คิด 95 แต่จะบอกลูกค้าว่าเป็นทอง 95 บางเจ้าทำ 90% คิด 96.5 ก็จะบอกว่าเป็น 90 มีเลยเถิดไปจนถึงทำ 90% คิดทอง 102% ก็มีเหมือนกัน ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีกลยุทธ์ในการคิดที่แตกต่างกันบางเจ้าเอาค่าแรงถูกๆแต่ไปคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ทองสูงๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นของที่ร้านเนี่ยจะทำ 90% คิด 95% นะคะแล้วก็บวกค่าแรง ดังนั้นเนี่ยการที่ลูกค้า จะดูว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าซอมองว่าลูกค้าต้องดูที่ความชัดเจนของที่ร้านเป็นหลักก่อนว่าทำ 90% เนี่ยพอเราเช็คเปอร์เซ็นต์ทองออกมาจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ 90% ตามที่ทางร้านแจ้งไหมถ้ามันไม่ตรงนี่แสดงว่าทางร้านยังไม่มีความจริงใจมากพอที่จะให้กับลูกค้านะคะเราจะมาบอกว่าตามหลักเขาทำกันอย่างนี้อย่างนี้แล้วจริงๆแล้วก็คือถ้าคุณจะทำอย่างเงี้ยคุณต้องพูดให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่า ผมทำ 90% นะแต่ว่า ผมจะให้คุณอยู่ที่ 75% เพราะส่วนต่างมันจะเป็นค่าซีค่าอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยมันอยู่ที่การสื่อสารระหว่างทางร้านกับลูกค้าซึ่งถ้าเป็นลูกค้าร้านซ้อนะคะไม่ต้องกังวลค่ะทำ90ลูกค้าได้90จริงๆนะคะ
แล้วเรารับซื้อคืนอยู่ที่เท่าไหร่คะถ้าเป็นกรอบของเราเอง
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำหรับลูกค้านะคะที่กังวลใจสำหรับงานกรอบทองแบบ 90% นะคะทางร้านรับซื้อคืนเต็ม 90% จริงๆนะคะหลังจากที่หักซิเรียบร้อยแล้วนะคะในใบรับประกันของทางร้านจะมีเขียนว่าน้ำหนักทองบวกกับซิ นะคะแล้วก็ได้น้ำหนักเท่าไหร่หลังจากที่ซิเนี่ยถูกหักแล้วก็จะได้ตามน้ำหนักนั้นแล้วได้ 90% ไปเลยแบบเต็มๆคูณกับราคาทองแท่งได้เลยซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าแล้วเอาซีคืออะไรซีก็คือเวลาเราขึ้นงานดิบขึ้นมานะคะเวลาเราจะต้องมีการเก็บชิ้นงานมีตะไบเก็บนะคะแกะลายหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆเศษทองที่มันปลิวไปตามอากาศที่ไม่สามารถแบบ เอากลับขึ้นมาใช้ใหม่ได้ในตอนนั้นเลยอะนะคะจะเรียกว่าค่าซีส่วนที่มันหายไปจะต้องให้ช่างไปอันนั้นนะคะก็จะเรียกว่าซีนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะซอขอฝากให้ลูกค้าลักซิลิของหลวงทุกท่านเลยนะคะได้มั่นใจ confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าร้านของเรายังคงยึดมั่นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองมามากกว่า 20 กว่าปีเรายังคงทำเปอร์เซ็นต์ทองสูงจริง ตามที่ลูกค้าคาดหวังที่จะได้งานที่ดีและมีคุณภาพซึ่งเปอร์เซ็นต์ทองสูงนะคะมันจะได้ทั้งความสีสวยสุขสดนะคะรวมถึงการบริการหลังการขายนะคะที่หน้าร้านซอมี ช่างทีมงานแบบครบทีมเลยนะคะที่จะคอย service ให้กับลูกค้าหากงานของเรามีปัญหาหรือลูกค้าต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมหลังจากที่ผ่านการใช้งานมาแล้วในระยะเวลา3ปี5ปี10ปีแล้วยังอยากจะแก้ไขหรือ modify หรือจะชุบล้างใหม่ลูกค้าก็ยังมาใช้บริการที่หน้าร้านได้แบบอุ่นใจนะคะเพราะว่าเรามีช่างครบทีมคอยให้บริการแบบครบวงจรและในเรื่องของการรับซื้อคืนก็ยังคงได้ 90% เต็มเหมือนเดิมค่ะ